ทุกคนแร็คจุ๊กคุกกิ้งวันนี้จะทำ chahan หรือข้าวผัดไข่สไตล์ญี่ปุ่น
เมนูนี้เป็นเมนูโปรดเวลาไปร้านราเมงผมสั่งทุกครั้งเลย
หอมเล็กบ้านเหรอหอมใหญ่ผัดหอมใหญ่ด้วยไฟแรงกับน้ำมันให้หอมก่อนหอมใหญ่เราสุกหอมเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะอย่าเพิ่งคนนะเจาะไข่แดงก่อนนะแล้วก็เขี่ยไปเขี่ยมาแบบนี้ต้องรอให้ไข่สุกแห้งนะครับใส่ข้าวสวยญี่ปุ่นลงไปแล้วก็บี้ข้าวกับไข่ให้มันเข้ากันเลยไม่รับเคล็ดลับนะการผัดแบบไข่ไม่สุกแบบนี้มันจะทำให้ไข่เคลือบกับตัวข้าวสีสวยใช้ไฟแรงตลอดผัดจนข้าวมันเรียงตัวหลังจากนั้นลดไฟแล้วก็เริ่มปรุงด้วยเกลือผงปรุงรสตามด้วยน้ำตาลแบบหอมและที่ขาดไม่ได้เลยคือโชยุซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับมันจะเพิ่มกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเลยนั้นเร่งไฟแรงนะครับผัดทุกอย่างให้เข้ากันชิมให้อร่อยเล็บเคล็ดลับผมจะใส่เนยลงไปเพิ่มความหอมความนัวให้กับข้าวผัดจานนี้ไปให้เนยละลายเคลือบกับข้าวผัดดีแล้วนะครับเราก็ตามด้วยต้นหอมนั้นก็จบงานด้วยพริกไทยนะครับเพิ่มความหอมให้กับข้าวผัดอีกสัก2-3ทีให้ต้นหอมมันสุกก็ใช้ได้เลยนะครับใครไม่รับเคล็ดลับนะอย่าไปผัดนานนะครับเดี๋ยวข้าวมันจะแห้งไม่ชุ่มฉ่ำนะผัดญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกินแบบนุ่มๆฉ่ำๆนะครับไม่เหมือนข้าวผัดแห้งๆแบบไทยเลยความสีสันจัดจ้านเหลืองทองของมันสิครับมันเคลือบข้าวทุกเม็ดเลยอร่อยมากๆใส่สูตรให้เกียรติข้าวผัดมันหน่อยข้าวผัดหอมอร่อยมากเลยทุกคนมาทำตามกันได้เลยแร็คจุ๊กคุกกิ้ง
พอ ไม่ ไข่ ผัด ตัก จาก ขัด ผัด จาก ผัด ข้าว ดู ใส่